สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่แมวอยู่กับเกม Mahjong Ways 2นะครับผมโอ้ยเกมนี้ไม่ได้เข้ามา หลายวันอยู่นะครับสักพักหนึ่งแล้วนะวันนี้กลับมาขยี้หน่อยแล้วกันนะครับคิดถึง นะครับ 26,000นะครับวันนี้เศษ2 บาทกูจะเหลือไว้เพื่อกูงงตัวเองมาก วันนี้เบส100ไปเลยนะครับลุยกันเลยวันนี้เราอยู่ที่ UT9win นะครับผม ที่นี่นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ขอจวดๆหน่อยดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม อ่านคำเตือนกันด้วยนะครับแต่ถ้าใครอ่านแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก้มศีรษะลงมานะครับผมจะช้อนหน้าให้ <laughs> มาลุยเอาแมวร้องนะครับ แมวมานอนด้วยนะครับวันนี้ แมวร้องแง้วแง้วแง้วอยู่ข้างๆ โอ้โหวันนี้สงสัยจะปังนะครับแมวมาร้องข้างๆปังแน่นอน แมวผมแมวนำโชคนะครับ ลุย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  ลุย ลุยมาลุย เอาอะไรร้องอะไรลูกเดี๋ยวเพิ่งร้องสิพ่อกำลังกันอยู่ขยี้อยู่เนี่ยเห็นไหมลูก มาดิมาดิมาดิเบส100นะจ๊ะบอกเลยว่าต้องจวดแน่นอนนะครับ มาดิเต็มจออย่างงี้ มาดิโอ้โหสวยงามว่ะมาดิสวยงามว่ะ สวยงามว่ะ เอา27,000แล้วนะครับผมมา มา เออ ลงมา นิ่งได้ไงเนี่ยต่อเนื่องหน่อยลูก เสียดายวายนะเนี่ย มาต่อเนื่องหน่อยลูกนั่นแหละลงมา เอาอะเฮ้ยเอาอะเฮ้ยนี่อย่างนี้อย่างนี้ต้องเฮ้ยไม่ต่อเนื่องได้ไงวายตั้ง2ตัว ไม่ได้มาดี มาดี มาดี มาดีโอ้เต็มจอเต็มจอ เต็มจอ นี่แหละ โอ้โหไม่ต่อเนื่องเฉย ไม่ต่อเนื่องเฉย ไม่ต่อเนื่องได้ไงล่ะครับโอ้โหเงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเอาละมา มา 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 เฮ้ยเฮ้ยเงียบแล้ว เงียบแล้วเหรอเงียบแล้วเหรอเดี๋ยวเพิ่งเงียบเดี๋ยวเพิ่งเงียบ โอ้โห75กูปั่นไปตั้งหลายทีให้กู75ไม่ได้ให้กู60โอ้โหกูกดตายเลยให้กู60มาลงมาก่อนเดี๋ยวพึ่งเงียบ มาดิมาดิมา เอาละมา มา มาดิ โอ้โห ให้กู150เนี่ยนะ เออ เออเข้าหน่อย206เออเข้าหน่อย120โอ้โหกูอย่างเซ็ง auto 30ทีไปเลยนะครับล้างจอกันไปเลยอุ้ยขาดอีกตัวเดียวเอง ขาดอีกตัวเดียวเอง เอา bet 200 auto 30ทีมา มา เข้าไหมไม่เข้าให้รู้ไป ไม่เข้าก็ให้รู้ไป โอ้โหโอ้โหเข้าจนได้นะครับผม ฟรีสปินเข้าแล้วการหมุน10ทีมาเลย จวดขอคูณ10หนักๆ ขอคูณ10หนักๆลูกลงมาวายมาแล้วมา660ไม่พอลูกไม่พอลูก ไม่พอลูกขาดทุนอยู่ลูก เอาละ วายมาแล้วเอาละวายต่อไหมต่อไหม ไม่ต่อ ไม่ต่อได้ไงอะ โอ้เหลือ4ทีเอง เอาละเอาละวาย2ตัวอย่างนี้ ไม่ต่ออีกแล้วโอ้เกินไป เออต่อหน่อย นั่นแหละล้างจอวายอย่างนี้ไม่ต่อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล้างจอ ล้างจอไปเลย เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับ ดอกนี้ถ้าต่ออีกนะมึง รู้จัก 22,000 กำไรมาแล้วนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับ กำไรมา10,000 กว่าแล้วนะครับ เอาแล้ว 23,780 สวยงาม เฮ้ย เข้าต่อเนื่อง โอ้โห ปังเกินไปแล้ว ปังเกินไปแล้ว มาดีอีกดอกก็มาดิ หวานดิอย่างเงี้ย ไม้นี้ scatter 10 ทีนี่กำไรล้วนๆเลยนะครับ กำไรล้วนๆแน่นอนนะครับ มา เอา โอ้โห ไม่ต่อเนื่องอีก เงียบได้ไงสี่ที ออกหน่อยลูก อย่างเงียบนาน ใจคอไม่ดี มา นั่นแหละ คูณ10ไป 1,700 3ที่สุดท้าย จบสวยไหมเนี่ย 2ที่จบสวยไหมเนี่ย ที่สุดท้ายยังไง มา โอ้โห อีกทีนึง ทีที่0เรียบร้อย เต็มจอ เต็มจอ เต็มจอลูก เต็มจอ 3,100 ไม้นี้อีก6อีก 5,000 นะครับ กำไรอีก 5,000 นะครับ รวมกันเป็น 20,000 กว่านะครับ กำไร 20,000 กว่านะครับผม วันนี้ก็โอ้โหสะใจเป็นที่สุดนะครับ กำไร 20,000 กว่า โอเค วันนี้ก็ เพียงพอนะครับ กำไรประมาณเท่าตัวนะครับ พร้อมปากคอนะครับ เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ผมเล่นเพื่อความบันเทิงนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกๆวันนะครับ เจอกันใหม่ครับผมแยกย้ายครับผมสวัสดีครับ